สวัสดีค่ะ Welcome to TOEIC Series นะคะ by Learn English with Jugie นะ ก็ซีรีส์นี้เนี่ยพี่จี้ตั้งใจทำมาเพื่อคนที่พื้นฐานน้อยนะคะ หรือว่าพอมีพื้นฐานแต่ว่าลืมๆภาษาอังกฤษไปบ้างแล้วไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ แล้วมาสอบ TOEIC นะคะ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม แล้วแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าในการทำ TOEIC Reading โดยเฉพาะ Part Grammar เนี่ย เราควรที่จะต้องอ่านอะไรบ้าง แล้วเริ่มจากหัวข้ออะไรนะคะ ก็ในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จี้จะมาปูพื้นฐานให้นะคะ ในส่วนของ parts of speech หรือว่าประเภทของคำเนาะ ก็มาดูกันค่ะ เริ่มต้นด้วย nouns หรือว่าคำนามนะคะ คำนามนี้เนี่ยก็คือจะเป็นคน สถานที่ สิ่งของ ไอเดียนะคะ เช่น teacher ครู Paris ปารีสนะคะ book หนังสือ happiness ความสุขนะคะ อันนี้เดี๋ยวเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวในสไลด์หลังๆเนี่ยจะมีแบบเต็มประโยค แล้วก็มีให้วิเคราะห์นะคะว่าอันไหนเป็นคำนาม อันไหนเป็นคำกริยาอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆตามสเต็ปไปนะ ต่อมานะคะ verbs หรือว่าคำกริยาค่ะ อันนี้จะแสดงถึงการกระทำหรือว่าความเป็นอยู่นะคะ เช่น run แปลว่าวิ่ง eat แปลว่ากิน study แปลว่าเรียนนะคะ แล้วก็ is am are แปลว่าเป็นอยู่คือ อันที่3นะคะ adjectives หรือว่าคำคุณศัพท์ค่ะ ทำหน้าที่ขยายนามหรือว่าสรรพนามก็ได้นะ เช่น big ใหญ่ beautiful สวย expensive แพง interesting น่าสนใจ 4 นะคะ adverbs หรือว่าคำวิเศษค่ะ จะขยายคำกริยา คำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จำง่ายๆว่า adverbs เนี่ย มันสามารถขยาย verb adjective หรือว่า adverb ก็ได้นะคะ เช่น quickly อย่างเร็ว very มาก here ที่นี่ often บ่อย quietly อย่างเงียบนะคะ ต่อมา pronouns นะคะ หรือว่าคำสรรพนามเนาะ จะใช้แทนคำนามจะได้ไม่ซ้ำซาก เช่นแบบ พูดว่า ผู้หญิงคนนี้สวย แล้วก็อีกประโยคนึงก็แบบไม่ต้องพูดผู้หญิงละ แต่พูดเป็นหล่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้แทนคำนามจะได้ไม่ต้องซ้ำซากนะคะ เช่นมีอะไรบ้างนะคะ มี he เขา she เธอ หรือว่าหล่อนนะคะ they พวกเขา we พวกเรา you คุณ หรือว่าพวกคุณก็ได้นะคะ ก็ถ้าเป็นคุณคนเดียวก็คุณ แล้วถ้าเป็นคุณหลายคนก็เป็นพวกคุณนะ I เป็นฉันที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ me ฉันที่ทำหน้าที่เป็นกรรม your ของคุณ himself เขาเองนะคะ แล้วก็ herself เธอเองนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือดูภาพกว้างๆก่อนละกันนะ เข้าใจว่าแบบ เอ้ย บางทีเราอาจจะยังไม่เห็นภาพ หรือว่าประกอบเป็นตัวประโยคให้หน่อยได้ไหม จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นสไลด์หลังๆนิดหนึ่งเนาะ ก็ค่อยๆทีละหัวข้อก่อนนะ ต่อมา preposition หรือว่าคำบุพบทนะคะ จะแสดงความสัมพันธ์ภายในประโยคนั่นเอง ก็จะมี in แปลว่าใน on แปลว่าบน at แปลว่าที่ under ใต้ between ระหว่าง แล้วก็ among ท่ามกลางค่ะ ทีนี้ระวังนิดนึง เพราะว่าบางทีอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษเนี่ยบางคำเนี่ยมันมีมากกว่า1ความหมายนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่จี้คัดความหมายที่ใช้บ่อยๆ ถ้าเปิดในพจนานุกรมเนี่ยก็จะเป็นความหมายหลักของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีบางคำที่เขาอาจจะมีความหมายรอง หรือว่าความหมายที่ใช้คำนี้เหมือนกัน แต่ว่าแปลอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็นิดนึงระวังนิดนึงนะคะ โอเค conjunctions นะคะ จะเป็นคำสันธาน เชื่อมคำวลีประโยคนะคะ เช่น and และ but แต่ or หรือ because เพราะนะคะ although แม้ว่า however อย่างไรก็ตาม ทีนี้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคง่ายๆกันนะคะ ลองมาแยกกันเนาะ ว่าคำไหนคำนาม คำกริยา คำคุณศัพท์ คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธานนะคะ ก็หลักๆก็คือจะ6ตัวเนาะ อ๋อ มีอีกอันนึงก็คือคำสรรพนามใช่ไหม ใช่ คำสรรพนามด้วยนะคะ จะเป็นทั้ง7หัวข้อที่ได้สรุปไว้ให้นะ โอเค มาดูประโยคแรกกันนะคะ The book is on the table. Book is on the table แปลว่าหนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะ โอเค มาดูกัน Book หนังสือเป็นคำนาม is verb on preposition แล้วก็ table นะคะ เป็นคำนามเนาะ ส่วน the คืออะไรนะคะ the อันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า article หรือว่า determiner ซึ่งพี่จี้ไม่ได้สรุปไว้ให้ใน7หัวข้อก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่ามันคือคำกำกับหน้าคำนามนะคะ อาจจะจดไว้นิดนึงก็ได้ว่าใน part 5 part 6 อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเจอ a and the เนี่ยมันจะตามด้วยคำนาม แต่ระวังนิดนึงว่าบางทีเนี่ยมันจะมีสิ่งที่สามารถขยายคำนามได้นะคะ บางทีอาจจะมี adjective มาแทรกก่อนหน้าคำนามก็เป็นไปได้ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างประโยคนี้ให้ดูนะคะ แต่นี่คือประโยคแบบง่ายๆนะคะ เราจะได้แบบเห็นภาพว่า วิธีการสังเกตเนี่ยสังเกตยังไง เพราะว่าพอไป TOEIC Style Question เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวมีให้นะ มันจะอัประดับความยากขึ้นนะคะ เป็นแบบสไตล์แบบ level TOEIC อย่างเงี้ย ว่าเอา basic ให้ได้ก่อนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการที่เราเพิ่งเริ่มที่จะเรียนหัวข้อนี้นะคะ ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ย อย่างที่พี่จี้บอกว่าพี่จี้จัดทำให้สำหรับคนที่พื้นฐานน้อยๆนะคะ หรือว่าใครที่พอมีพื้นฐานแล้วอยากที่จะทวนให้แน่นขึ้นเนาะ อ่ะ โอเค ต่อมานะคะ He runs every morning. He runs every morning ก็คือเขาวิ่งทุกๆเช้านะคะ ประกอบไปด้วย he he คือ pronoun หรือคำสรรพนามค่ะ runs อันนี้เป็น verb หรือคำกริยา every นะคะเป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ เพราะทำหน้าที่ขยาย morning ที่เป็นคำนามนะคะ จะแปลว่าเขาวิ่งทุกๆเช้า ทุกๆมันขยายเช้าไง ว่าวิ่งทุกๆเช้า เห็นปะ ต่อมานะคะ That is a big house. That is a big house. That อันนี้ทำหน้าที่เป็น pronoun นะคะ เนี่ยก็จะแบบต้องเจาะลึกอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า pronoun หรือคำสรรพนามอะ มันก็จะมีหลายประเภทนะคะ แต่ไม่เป็นไร ในคลิปนี้ จุดประสงค์ของคลิปนี้ เน้นแยกไปก่อน เดี๋ยวพี่จี้ค่อยทำคลิปให้เพิ่มนะคะ อ่ะ โอเค is นะ is คือ verb แล้วก็นี่นะ a and the ตามด้วยคำนาม แต่อันนี้มันมี big มาด้วยนะคะ big คือใหญ่ใช่ไหม มันเอามาขยาย house นะคะ That is a big house นั่นเป็นบ้านหลังใหญ่นั่นเองนะคะ He speaks English fluently นะคะ ก็มีอะไรบ้าง มี pronoun นะคะ he คือ pronoun speaks เป็น verb นะคะ English เป็นคำนาม ส่วน fluently นะคะ เป็น adverb ที่ทำหน้าที่ขยายคำว่า speaks ที่เป็น verb นะคะ ก็จะแปลว่าเขาพูดอังกฤษอย่างคล่องนะคะ เขาพูดอังกฤษอย่างคล่อง อย่างคล่องเนี่ยเอามาขยายคำว่าพูดที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยานั่นเองนะโอเค ต่อมานะ มาดูอันนี้กันอีก 3 ประโยคนะคะ They will attend the meeting. พวกเขาจะเข้าร่วมการประชุมค่ะ ก็มีพวกเขาใช่ไหมที่เป็น pronoun นะคะ แล้วก็มี will ค่ะ will อันนี้เนี่ยมันเป็น verb นะ แต่ว่ามันก็จะแตกออกมาได้ว่า will เนี่ยมันถือว่าเป็น auxiliary verb หรือว่า modal verb อย่างนี้นะคะ จริงๆก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น verb หมดเลย มันก็คือจะมี auxiliary verb หรือว่า modal verb ตามด้วย verb infinitive นะคะ แต่ว่าในจุดประสงค์ของคลิปนี้เอาเป็นก้อนนี้เป็น verb ก่อนละกัน แล้วก็ the คำกำกับหน้าคำนาม meeting คำนามนะคะ ก็จะแปลว่าพวกเขาจะเข้าร่วมการประชุมนั่นเอง ต่อมา the keys นะคะ keys อันนี้คือคำนามนะคะ แปลว่ากุญแจเนาะ the อันนี้คือคำกำกับหน้าคำนาม are เป็นอยู่คือ under นะคะ Under คือ preposition หรือคำบุพบท the คำกำกับหน้าคำนาม mat คือเสื่อนะคะ เป็นคำนาม ก็จะแปลว่ากุญแจเนี่ยอยู่ข้างล่างเสื่อนะคะ หรือว่าอยู่ใต้เสื่อนั่นเองเนาะI want to go to the party but I have to work ก็มี I ที่ทำหน้าที่เป็น pronoun นะคะ มี want ทำหน้าที่เป็น verb to go อันนี้เนี่ย to plus verb infinitive นิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าอ่ะโอเค เหมาทั้งก้อนนี้เป็น verb ไปก็ได้ แล้วก็ to อันนี้เป็น preposition นะคะ แปลว่าที่ the คำกำกับหน้าคำนาม party คำนาม ส่วน but อันนี้นะคะ จะแปลว่าแต่นะคะ มันทำหน้าที่เป็นคำสันธาน เป็น conjunction นะคะ แล้วก็ I ก็คือ pronoun have เป็น verb นะคะ แล้วก็ to work ว่าเหมารวมว่า have to work เนี่ยเป็นก้อน verb ไปก็ได้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นพอ zoom out เนี่ยเราก็จะค่อยๆแยกออกทีละอย่างแล้วว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นอะไรบ้าง อันนี้ I want to go to the party เป็นประโยคหนึ่งเนาะ ก็คือฉันอยากที่จะไปปาร์ตี้ but แปลว่าแต่ แล้วก็ตามด้วยอีกประโยคหนึ่ง I have to work ฉันต้องทำงาน ฉันอยากที่จะไปปาร์ตี้ แต่ฉันต้องทำงาน นี้นะคะ ทีนี้มาดู TOEIC style question กันนะคะ The chef redesigned the menu Caballero restaurant, keeping the most dishes and removing those with low profit margins นะคะ แปลไม่ได้มีแปลไว้ให้นี่นะ ทีนี้อะเราไม่ต้องแบบโอ้โหวิเคราะห์ทุกคำเหมือนที่มาทำอันนี้นะ ไม่งั้นเสียเวลาแย่เลยถูกเปล่าเออแค่ดูว่าไอ้ช่องที่เราต้องการหาอะมันมีตัวอะไรบ้างนะคะ จริงๆหลักๆอะก็คือดูคำว่า dishes อะค่ะ ถ้าเราแปลได้แล้วก็รู้ประเภทของคำของเขาว่าเป็นคำนามอย่างเงี้ยง่ายเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะรู้ไงว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันคือประเภทคำอะไรที่สามารถขยายคำนามด้านหลังได้ เออ มันคือ adjective ทีนี้สำหรับใครที่เพิ่งแบบปูพื้นหรือว่าศึกษาอยู่เนี่ยอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า adjective คือคำไหน มันก็มีอีกทริกหนึ่งนะคะ เราสังเกตจากส่วนท้ายของคำหรือว่าที่เราเรียกว่า suffix นะ ที่เราเรียกว่า suffix นั่นเอง ทีนี้ suffix เนี่ยพี่จี้ไม่ได้ทำสไลด์ให้โดยตรงในสไลด์นี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวไปยืมเอกสารของ TOEIC Grammar มาให้เนาะเรากำลังตามหา adjective อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จี้จะเลื่อนไปให้ดู adjective suffixes นะคะ ที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ เจอบ่อยๆ ก็จะมีพวกนี้ ทีนี้ดูคร่าวๆว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็มาเทียบ choice ดูค่ะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตอบอะไรคะ ตอบ able profitable นะ จริงๆ profit แปลว่ากำไร profitably นะคะ มันลงท้ายด้วย ly เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์สูงที่จะเป็น adverb profitable นะคะ profitable ลงท้ายด้วย able ซึ่ง able เนี่ยมันเป็น adjective suffixes นะคะ มันเป็น suffix ของตัว adjective ก็คือจะทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นั่นเอง แล้วเรากำลังต้องการคำคุณศัพท์อยู่ตรงนี้ไง ก็เป็น profitable นะคะ ส่วน profitableness profitableness นะคะ ถ้ามันลงท้ายด้วย ness ถ้ามันลงท้ายด้วย ness เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นคำนามนะคะ เนี่ย มันจะอยู่ในหมวดหมู่ noun suffixes อย่างนี้นะคะ ness ตรงนี้เนาะ อันนี้แคปได้นะ หากแบบอยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของความน่าจะเป็นเนาะ เพราะว่าจริงๆอะบางคำมันอาจจะแต่งมาทำเป็นโจทย์ TOEIC เฉยๆ ก็ได้นะคะ คือมันอาจจะไม่ได้มีความหมายจริงๆ ในภาษาอังกฤษ หรือเขาไม่ได้ใช้กันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะคะ Miss Warner is จุดๆ asked to carry out marketing research on the perception of the company's various products in key demographics จะเห็นว่าศัพท์มันค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจในส่วนของ part of speech เนี่ย เราดูแค่ไหนเอง เราดูแค่นี้เอง เหมือนกันเลย ถ้าวิเคราะห์ได้ว่า asked เนี่ย มันคือเพศคำอะไรอะ ก็ทำได้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ย asked เป็น verb ค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่า ถูกขอ จริงๆ is asked เนี่ย จะแปลว่าถูกขอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอะไรขยาย verb ได้ adverb ค่ะ verb สามารถขยาย verb ได้นะคะ แล้ว adverb มาดู suffix ของ adverb กัน มักจะลงท้ายด้วย 4 ตัวนี้นะคะ ly word wise ways นั่นเองเนาะ นี่มี ly อยู่ แล้วก็ออกสอบบ่อยใน TOEIC เนาะ คือแบบถ้าเห็น ly เนี่ย ก็น่าจะเป็น adverb นะคะ โอเค และนี่นะคะก็เป็นพื้นฐานที่เราควรรู้เนาะในการทำข้อสอบ TOEIC นะคะ ก็คือเนี่ยเรื่องเนี้ยสำคัญมากๆเลยเห็นไหม part of speech นะคะ ก็ลองไปทวนดูนะคะ แล้วสำหรับใครที่เก็ตแล้วเนี่ยก็ลองไปศึกษาเรื่อง suffix ดู เพราะว่า suffix เนี่ยก็จะช่วยย่นเวลานะคะในการแบบดู choice แล้วก็เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ อันนี้เป็น adjective อันนี้น่าจะเป็นคำนาม อันนี้ลงท้ายด้วย ly น่าจะเป็น adverb อย่างนี้ หรือว่าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น adverb แล้วก็อาจจะลองไป search ดูก็ได้ค่ะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นคำอะไร เราจะได้สะสมคำศัพท์ไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จี้แถมวิธีการ search ให้ว่า อ้าว แล้วเราจะ search ในเว็บไหนอะไรยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยสามารถ search ได้ใน search engine ได้เลยนะคะ search engine ก็คือ Google อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็ได้ที่เราใช้เนาะอะเช่น อะวันนี้ใช้พจนานุกรมเจ้านี้นะคะก็สามารถไป search ได้ว่าโอเค frequent เป็น adjective แปลว่าซึ่งเป็นประจำ frequent เป็น verb ก็ได้แปลว่าไปบ่อยนะคะ frequently ลงท้ายด้วย ly เป็น adverb แปลว่าบ่อยๆนะคะ มีอะไรอีก มี frequency อาจจะไปดู frequency ก็ได้ค่ะว่า มันแปลว่าอะไรนะคะ ก็ search ไป frequency เนี่ย มันก็จะเป็นคำนามนะคะ แปลว่าความถี่นั่นเองเนาะ เนี่ย ก็วิธีการทำโจทย์สมมุติแบบไปต่อยอดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปทวน part of speech ไปลองทำโจทย์ดู ไปวิเคราะห์ part of speech ไปศึกษาเรื่อง suffix ดูนะคะ แล้วก็ ไปทวนในส่วนของความหมาย ไป search ความหมายจะได้สะสมคำศัพท์ไปในตัวนะคะ และสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเอออ่านเองไม่ค่อยไหวอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากหาคอร์สติวพี่จี้มีแบบเปิดสอนไหมนะคะก็มีค่ะมีเป็น2รูปแบบนะคะจะมีเป็นวิดีโอคอร์สก็คือเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วนะไม่ได้เป็นคอร์สเทปที่แบบเฮ้ยสอนสดแล้วก็บันทึกแล้วก็มีนักเรียนอยู่แต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนวิดีโอคอร์สที่อัดไว้แล้วก็ ทำเป็นคอร์สอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นพี่จี้พูดคนเดียวแล้วก็ประหนึ่งว่ากำลังสอนเราในจออยู่อย่างงี้นะคะเป็นวิดีโอคอร์สก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 2,999 นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชันอยู่เนาะจะ ลดเหลือ 1999 1999 นะคะ 1999 เนี่ยจะเรียนได้ 1 เดือนนะคะแล้วก็ในคอร์สเนี่ยจะมีทั้งปูพื้นฐานสอนเทคนิคแล้วก็ตะลุยโจทย์นะคะพี่จี้แยกเป็น2 part นะคะก็คือจะเป็น part ฟัง part ฟังเนี่ยจะมีทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ part อ่านจะมีทั้งหมด 21 ชั่วโมงรวมกันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 45 ชั่วโมงนะคะจะมี 3 แพ็กเกจเนาะก็คือจะเป็นแพ็กเกจอันเนี้ย ตอนนี้มีราคาโปรอยู่สำหรับ 1 เดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 1,999 นะคะสำหรับ 3 เดือนนะจะอยู่ที่ 2,999 แล้วก็จะมีโปรตลอดชีพนะคะซึ่งใครสนใจก็สามารถที่จะ แชทได้เนาะสำหรับใครที่แบบอยากเรียนไปยาวๆไม่ได้รีบสอบ 1 เดือน 3 เดือนอย่างงี้นะคะส่วน private online ก็จะเป็นราคานี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นราคาที่พี่จี้เนี่ยสอนเองแล้วก็การันตีผลนะคะแล้วก็ในเดือนหนึ่งเนี่ยพี่จี้จะรับดูแลแค่ 2-3 เคสเพราะว่า เป็นรายละเอียดที่เยอะมากๆเลยพี่จี้จะต้องแบบตรวจการบ้านให้ทุกๆวันนะคะเพราะว่าเป็นการการันตีผลเนาะแล้วก็ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดในทุกๆเคสอย่างงี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นผลงานคะแนนปังๆของลูกศิษย์พี่จี้นะก็จะมีน้องวุ้นน้องปรางน้องคุกกี้แล้วก็น้องกลอยนะ ก็ นั่นแหละก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ TOEIC อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนพี่จี้แนะนำให้เริ่มต้นจากหัวข้อนี้ที่เราเรียนกันไปในคลิปนี้เลยค่ะ Parts of Speech สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตซีรีส์นี้บ่อยๆนะคะสำหรับคนที่พื้นฐานน้อยไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหนนะคะ ก็เนี่ยจะเป็นพวก TOEIC Basics ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันค่ะ